สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ วันนี้จะมานำเสนอผลงานที่มีชื่อว่า จักรนครกรุงค่ะ ผลงานชิ้นนี้คือเซตเครื่องประดับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอัตลักษณ์ของสถานีรถไฟกรุงเทพ และลักษณะเด่นของหัวรถจักรค่ะ ซึ่งการนำเอาอัตลักษณ์ของสถานีรถไฟกรุงเทพมาใช้ในการออกแบบนั้น มีการนำเอาลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมของตึกสถานีรถไฟกรุงเทพ ที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากสถานีรถไฟกลางแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี ถือเป็นการนำเอาพาหุวัฒนธรรมของต่างชาติ ผสมกับความเป็นไทย เพื่อที่จะให้เครื่องประดับที่ได้ออกแบบมานั้น เมื่อมองแล้วทำให้นึกถึงสถานีรถไฟกรุงเทพค่ะ สำหรับเครื่องประดับเซตนี้จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของสถานีรถไฟกรุงเทพจะถูกลืมไปในอนาคตค่ะ เนื่องด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ในยุคปัจจุบันมีความทันสมัยมากขึ้น ระบบรถไฟรางจึงมีความสำคัญน้อยลงกว่าเดิมถ้าเทียบกับเมื่อก่อน เราจึงได้มีการนำเอาอัตลักษณ์ของสถานีรถไฟกรุงเทพมาใช้ในการออกแบบ เพื่อให้ผู้คนที่ผ่านมาเห็นนั้น จะได้รู้จักและนึกถึงสถานีรถไฟกรุงเทพ และยังเป็นการต่อยอดให้ผู้คนที่ผ่านมาเห็นเครื่องประดับเซตนี้ มีความสนใจที่จะไปเยี่ยมเยียนสถานีรถไฟกรุงเทพ เพราะได้เห็นถึงความสวยงามของสถาปัตยกรรมผ่านการถ่ายทอดของเครื่องประดับเซตนี้ค่ะ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายของผลงานชิ้นนี้นะคะสำหรับภาครัฐ ในด้านกระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สามารถใช้วัฒนธรรมท้องถิ่น ผสมผสานเข้ากับการผลิตเครื่องประดับในภาคอุตสาหกรรม เพื่อส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวในประเทศ และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งผลให้เศรษฐกิจภายในประเทศขยายมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของภาคเอกชนและการผลิต ในด้านอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ สามารถนำมาใช้เป็นแบบอย่างในการเลือกผลิตเครื่องประดับ ที่มีต้นแบบมาจากอัตลักษณ์ของความเป็นไทย เพื่อให้เกิดเป็นเครื่องประดับที่สอดแทรกอัตลักษณ์ในแต่ละสถานที่ ส่งผลให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ และในด้านประชาชน สามารถส่งเสริมให้ชาวบ้านในละแวกข้างเคียง มีรายได้จากนักท่องเที่ยวที่รู้จัก และแวะเวียนมามากขึ้น เนื่องจากการนำเอาอัตลักษณ์ของสถานีรถไฟกรุงเทพมาใช้ในการออกแบบเครื่องประดับค่ะสำหรับประโยชน์ของผลงานนะคะ ผลงานชิ้นนี้ถือเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ความเป็นไทย ผ่านผลงานศิลปะในรูปแบบเครื่องประดับ ผลงานชุดนี้ไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม และการคมนาคมของไทยด้วยค่ะ